พี่น้องคะ วิถีลูกอีสานมื้อนี้สิพามาเบิ่งปลาร้าบองของฝากจากแม่จ้า อันนี้คุณแม่เพิ่นก็จะเฮ็ดปลาร้าบองฝากให้ไปกินอยู่หม่องเฮ็ดงานนะคะ พี่น้องคะ ก่อนอื่นเพิ่นก็พาขั่วบักพริกค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มาตำเป็นพริกป่นค่ะพี่น้องคะ เสร็จแล้วก็มาขั่วหัวหอม กระเทียม ข่าตะไคร้นะคะ พี่น้องคะ ขั่วใส่กันแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ขั่วฟืนนะคะ พี่น้องคะ มันจั่งหอมค่ะ เพิ่นว่าซั่นนะ นี่ขั่วแบบบ้านๆ อีสานบ้านนาบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้องคะ ขั่วเสร็จแล้ว สุกแล้วก็มาพักไว้ค่ะในหม้อค่ะพี่น้องคะ ให้มันเย็นก่อนค่ะพี่น้องคะ เสร็จแล้วเฮาก็ค่อยเทใส่กะละมังใหญ่ๆ นะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เทออกมาใส่กะละมังใหญ่ๆ เพื่อที่เฮาสิเลือกของแต่ละอย่างออกมาตำค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามันตำพร้อมกันหมดซุอย่างบ่ได้นะคะพี่น้อง มันสิบ่แหลกค่ะ ก่อนอื่นก็เตรียมข่าตะไคร้มาสับก่อนค่ะพี่น้องคะ อันใดมันแข็งๆ ค่ะพี่น้องคะ สับฟักให้มุ่นค่ะพี่น้องคะ คือจั่งสับเนื้อบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ฟักไปเลยค่ะพี่น้องคะ ค้นหาฮื้อหาให้มันได้สู่เม็ดสู่ตอนค่ะพี่น้องคะ ที่เฮาขั่วไว้ค่ะพี่น้องคะ เลือกข่าตะไคร้ออกมาสับก่อนค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าซุมนี่ก็สิแข็งกว่าอย่างอื่นนะคะพี่น้องคะ มันสิต้องตำให้มุ่น มันจั่งสิน่ากินค่ะ จั่งสิได้อรรถรสในการกิน ก็สิได้บ่ได้เป็นก้อนโคโลเคเลยามเวลาเฮากินนะคะพี่น้องคะ เฮาก็สิเอามาสับ เอามาฟักก่อนค่ะพี่น้อง ฟักให้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะพี่น้องคะ ได้หมดครบหมดแล้วค่ะพี่น้องคะ เทิงข่าเทิงตะไคร้ เฮาฟักละเอียดแล้วแล้ว เฮาก็ใส่ครกค่ะพี่น้องคะ เสร็จแล้วก็ใส่ครกตำให้ละเอียดค่ะพี่น้องคะ ตำให้มันมุ่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สับไปก่อนค่ะพี่น้อง สับเสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ เฮาจั่งใส่ครกค่ะพี่น้องคะ สับไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง สับฟักไปเรื่อยๆ ให้มันมุ่น ให้หา ให้มันครบสู่เม็ดสู่ตอนพี่น้องคะ เอามาฟักใส่กันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วเอามาตำจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ นี่ตำให้มันนวลเป็นเนื้อเดียวกันค่ะพี่น้องคะ มันสิได้บ่เป็นก้อนโคโลเคเลค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าข่าตะไคร้มันก็สิแข็งเนาะค่ะพี่น้องคะ พอได้ตำให้ละเอียดแล้วแล้ว เฮาก็จั่งเอาเครื่องอื่นๆ ลงไปค่ะ บ่ว่าสิเป็นหอมแดง หรือว่ากระเทียมค่ะพี่น้องคะ เพราะสองอันนี้มันก็อ่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นเนื้ออ่อน ตำแล้วมันก็แหลกง่ายค่ะพี่น้อง ตำแล้วละเอียดง่ายค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮาก็เทลงไปให้หมดเลยค่ะพี่น้องคะ ตำให้มันนวลเข้ากันหมดสู่สิ่งสู่อย่างค่ะพี่น้องคะ ที่เฮาขั่วไว้ค่ะพี่น้อง ตำไปเลยค่ะพี่น้อง อย่าย้านมันเจ็บพี่น้อง ตำให้มันมุ่นๆ โลดค่ะพี่น้องคะ มันจั่งสินวลนัวเป็นเนื้อเดียวกันค่ะพี่น้องคะ เวลามาตำแจ่วมันจั่งสิแซ่บค่ะพี่น้องคะ เวลากินไปก็สิได้อรรถรสค่ะพี่น้องคะ บ่ได้กินยำถืกแล้วก็มันก็สิเสียอรรถรสเนาะค่ะพี่น้องคะ คันมันบ่นัวเป็นเนื้อเดียวกัน มันก็สิโป่งลงเป่งเลง อันนี้เพิ่นตำหลายโพดค่ะพี่น้องคะ มันก็สิล้นค่ะ ก็เลยต้องแบ่งเป็นสองเทื่อค่ะพี่น้อง แบ่งเป็นสองรอบค่ะ ก็ต้องตักออกก่อนค่ะ ตักออกแล้วแล้วเฮาก็เอาพริกป่นค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง ตามที่ชอบเลยค่ะพี่น้อง อยากได้เผ็ดหลายก็ใส่หลายพี่น้องค่ะ แต่อีสานบ้านเฮาก็สิมักเผ็ดๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วบักพริกอีหยังจั่งซี้ก็ได้ มันสิแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ กินแล้วได้อรรถรสอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใส่ไปหลายๆจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็ตำให้มันนัวเป็นเนื้อเดียวกัน ก็ใส่ผงนัวค่ะพี่น้องค่ะ เทลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เพิ่นว่าซั่นน่ะพี่น้อง ก็ใส่ตามเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หลายก็สิแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หน่อยก็สิแซ่บหน่อย ฉะนั้นแล้วก็ใส่หลายๆไปเลยค่ะ สิได้แซ่บหลายๆค่ะพี่น้อง ก็ตำให้เนื้อมันนวลเข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอย่างเดียวกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ตำให้บักพริกเข้ากับเครื่องที่เฮาตำ ที่เฮาคั่วแล้วก็ตำไปก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่ปลาร้าไปทีหลังค่ะพี่น้องค่ะ ปลาร้าเฮาก็สิเป็นปลาร้าต้มสุกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อให้ถูกหลักอนามัยนะคะพี่น้องค่ะ ก็สิไปต้มจักหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็จั่งสิไว้ได้โดนค่ะพี่น้องค่ะ หอมห่วยๆพี่น้อง ปลาร้า มีแต่ปลาร้าปลาขาว ปลาร้าปลากระดีพี่น้อง รวมกันมา แซ่บกะด้อพี่น้อง ต่อนใส่ไปหลายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮาสิต้องจีกต่อนค่ะพี่น้องค่ะ มันจั่งสิแซ่บค่ะพี่น้อง เทไปหลายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแน่นอนงานนี้ค่ะพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ให้มันนัวเข้ากันค่ะ บัดนี้เทิงปลาร้าเทิงผงนัวค่ะพี่น้องค่ะ เทิงเครื่องเฮาพร้อมค่ะพี่น้อง มันสิได้เข้ากันค่ะ ให้มันนวลเป็นเนื้อเดียวกันพี่น้อง หอมห่วยๆมาละพี่น้อง คึดฮอดข้าวใหม่เด้เนาะ คึดฮอดข้าวใหม่ข่อยเด้ ว่าข่อยว่า ข้าวเหนียวใหม่มาตุ้ย กินกับแจ่วจีกปลาแดกเป็นต่อนจักหน่อย แซ่บกะด้อ แม่นบ่พี่น้อง อุ้ย แซ่บเข้ากันเด้ข่อยว่านี่ นวลอุ่ยตุ้ยเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ น่ากินค่ะ เสร็จแล้วก็มาใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะพี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็แพ็คใส่กระปุกให้อย่างดีค่ะพี่น้องค่ะ ละเบิ่งค่ะพี่น้อง ส่ำอ่างใหญ่หนึ่ง ได้กระปุกใหญ่หนึ่ง สิกินอยู่เคิ่งปีพุ้นล่ะ